สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดใจหรือถามไทยแบบตรงไปตรงมาหลวงพี่น้ำฝนหลวงพ่อน้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ถึง เงินที่จากการบูชาวัตถุมงคลทั้งวัดเนี่ย เอาไปไหนแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยวัดถูกโจมตีหลายๆเรื่องอันนี้เราจะมาคุยกันแบบไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับหลวงพี่ครับอันสุดๆเลยล่ะที่ทางวัดโดนโจมตีหนักอย่างรุนแรงนี่เรื่องอะไรครับ
ที่จริงแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรที่จะโจมตีเราได้หรอกครับ
ครับ
เพชรยังไงก็คือเพชรอยู่วันยังค่ำ
ครับ
กรวดยังไงก็คือกรวดอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นเลยครับสิ่งที่เราทำที่สุดคือคุณงามความดี
ครับ
และโดยเฉพาะวัดไผ่ล้อมเนี่ย ญาติโยมก็จะรู้แล้วในการสร้างวัตถุมงคลนั้น สร้างมาโดยตลอดตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ไม่เคยไปเลี่ยไรบอกบุญใครในการที่จะ สร้างถาวรวัตถุภายในวัด
ครับ
สร้างสาธารณสงเคราะห์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล
อ่ะ
วัดไผ่ล้อมไม่เคยไปเลี่ยไรบอกบุญใครให้ใครมาบริจาค
ครับ
ในการที่จะสร้างหรือจะกระทำใดๆทั้งสิ้นมีแต่อย่างที่บอกครับวัตถุมงคลต่างๆสร้างขึ้นไว้ เพื่อเป็นที่ระลึก
ครับ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ใช่สร้างให้หลงงมงาย
ครับ
อิทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากจิตศรัทธาแล้วก็แรงอธิษฐานของตัวท่านเอง
ครับ
แล้วโดยเฉพาะวัตถุมงคลที่วัดไผ่ล้อมญาติโยมจะเห็นชัดเจน ญาติโยมมาบูชาวัตถุมงคล ภายในวัดไผ่ล้อมนั้นสิ่งที่ญาติโยมเห็นไม่ต้องดูเลยเอาแค่ญาติโยมเดินดูภายในวัดไผ่ล้อมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวัดไผ่ล้อมบ้าง
ถ้าถ้าใครมีภาพเก่าๆ
ฮะ
แต่ของวัดนี้จะเห็นอย่างชัดเจนเลย
ฮะ นี่คือสิ่งที่สำคัญแล้วเฉพาะโรงเรียน
ครับ ครับ
โรงพยาบาล
ครับ
มอบเตียงให้กับโรงพยาบาลอ่ะไม่ต้องอะไร ข่าวล่าสุดตอนนู้นเมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว
ครับ
ทำกระเป๋าพูนเพิ่มทรัพย์
ครับ
มอบให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในการที่จะซื้อเตียงให้โรงพยาบาล
ครับ
และถามว่าอาตมาไปทำเป็นพุทธพาณิชย์ตรงไหน
ครับ
แล้วพอผลสำลิดผลเนี่ยมอบโรงพยาบาลทุกคนหายไปหมดเลย
ไอคนที่เคยว่าตอน
ฮะ
ตอนที่ทำกระเป๋าใหม่ๆว่ากันใหญ่
ฮะ ครับ
แต่พอเอาไปเตียงไปมอบให้โรงพยาบาลหายไปไหน
ร้อยหกสิบเอ็ดเตียงฮะ
ฮะ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเตียงเตียงละ สี่หมื่นห้าพัน บาทเมื่อตอนนั้น
ตอนนั้นนะครับตอนนี้ราคาลดลงแล้วแต่ตอนนั้นสี่หมื่นกว่า
ครับ ครับ ฮะ
ทำไมไม่พูดถึงผลสำลิด
ครับ
คือตอนนั้นมีการโจมตีกันทำให้ดังหรือโจมตีแล้วเราเฉยๆ
ต้องบอกขอบใจเขาครับ
<laughs> ครับ
เฉยๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้โทษนะแล้วทุกวันนี้ก็ออกอยู่ฮะ
ครับ ครับ
กระเป๋าคนก็มาบูชามาทำบุญอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งเป็นกระเป๋าเป็นโอท็อปของที่นี่
อ้าวประมาณนั้นครับ
เป็นเป็นสินค้าของที่นี่เลยแต่วัดมาช่วย
ฮะ ครับ
ครับผม อ่ะปีปีหนึ่งเนี่ยทางวัดสร้างวัตถุมงคลกี่รุ่นครับ
ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้สร้างวัตถุมงคลเลยครับก็ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นก็ได้หยุดในการสร้าง
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
มีแต่วัตถุมงคลของเก่า
สร้างเมื่อหลายปีก่อน
ครับประมาณนั้น
ครับผม
ก็ไม่มีแล้วก็ตอนนี้ยุคยุคนี้สมัยนี้ก็ น่าจะหยุดหยุดลงมาหน่อยเพราะว่า ด้วยสถานการณ์เอ้ยด้วยสถานการณ์ต่างๆนั้นมันเป็น
ครับ
สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นั้น ทุกบาททุกสตางค์นะครับในการช่วยเหลือสังคมเนี่ยไม่ต้องอะไรยุคนี้ก็ช่วยคนเผาคนที่ตายด้วยโควิดจำนวนสองร้อยสิบหกรายไปแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเขาทำอีกคลิปหนึ่งว่าไอ้โควิดนี้ช่วยได้ยังไงเดี๋ยวทางวัดช่วยอ่ะมีคนติดใจไหมครับว่าโหหลวงพ่อเป็นพุทธพาณิชย์เต็มตัวอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ เรียบร้อยครับสุดท้ายเนี่ย คำว่าพุทธพาณิชย์น่ะ
ครับ
มันจะพูดกับอาตมาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าอาตมาเนี่ยทำเพื่อพระพุทธศาสนา
ครับ
โดยที่ไม่ได้ไปไปแบมือขอบริจาคใคร
ครับ
ถ้าโยมมีความเคารพศรัทธาโยมก็ถึงจะเดินเข้ามาในการที่จะเปลี่ยนบูชาวัตถุมงคลแล้วก็จะเรียกเป็นพุทธพาณิชย์ได้ไง
คือเป็นความศรัทธาของญาติโยมที่
ของแต่ละคนบุคคลเขา
ครับ ครับ
ถ้าเราทำไม่ดีไปหลอกลวงญาติโยม
ครับ
ผลลัพธ์จะได้ไงก็ได้อย่างที่เขาด่าเขาว่าเลยครับ
ครับ
นี่ไม่เห็นมีใครเขาด่าเขาว่ามีแต่เขาอยากจะมาบูชาวัตถุมงคล
ครับ
ที่เกิดขึ้นเราทำตามรอยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน
ครับ
นั่นเอง
อ่าเงินจากบูชาวัตถุมงคลนอกจากพัฒนาวัดแล้วเนี่ยไปยังชุมชนไหนบ้างครับอ่ะอย่างกับโรงเรียนก่อนโรงเรียนวัดไผ่ล้อมยังไงครับ
ฮะ โอ้ โรงเรียนต่างๆไม่ใช่เพราะโรงเรียนวัดไผ่ล้อมครับ
ครับ
โรงพยาบาล
ครับ
สิ่งที่เราช่วยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ชุมชนต่างๆไม่ต้องไปพูดเยอะแยะมากมายครับ
ครับ อ่ะหลวงพี่ครับมันมีคนปากไม่ดี
ฮะ
ว่าไม่ใช่หน้าที่ของพระที่จะไปช่วยนู่นช่วยนี่พระต้องนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ
เอ้ย ไม่ใช่ครับพูดผิด
<laughs> มีมีคนมีคนด่ามีคนครับ
คิดผิดแล้วครับ คนนั้นเขาเรียกว่าคนสมองกลวงไปแล้วครับ
ครับ
มันเป็นกิจของสงฆ์อย่างแท้จริงครับ
ครับ
กิจของสงฆ์ที่ว่าสาธารณสงเคราะห์ครับ
ครับ
กิจของสงฆ์อยู่ในมติมหาเถรสมาคมเลยครับ
ครับ
คำว่ากิจของสงฆ์นั้น งานด้านสาธารณสงเคราะห์
ต้องทำ
ต้องทำครับ
คือเป็นหน้าที่ไม่ใช่ต้องทำเป็นหน้าที่ของสงฆ์เลย
เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เลยไปถามดูไปเปิดตำราไปดูไปดูในกฎ
ครับผม
ของคณะสงฆ์
ครับ
คณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมอาตมาก็เป็น
กรรมการ
กรรมการ
ครับ
นะครับสาธารณสงเคราะห์ในการให้ช่วยเหลือนั่นเอง
เจ้าว่าแต่ละบะแต่ละวัดนะครับต้องแต่ละปีต้องนำเสนอว่าได้ทำอะไรเพื่อ
ถูกต้องครับมอบทุนการศึกษา
อันดับแรกต้องมอบทุนการศึกษา
ช่วยเหลือ
ครับ
บ้านวัดโรงเรียนก็คือคำว่าบวรจะต้องอยู่ร่วมกัน
ครับ
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ครับ
บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย วัดกับบ้านผัดกันช่วยก็อวยชัยแต่ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
ครับ
นั่นเองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อ่ะตอนนี้หน้าที่ในวัดวัดที่เราเห็นสะอาดสะอ้านทั้งหมดเนี่ยนะครับ หลวงพี่จ้างใคร <laughs> หรือหลวงพี่แบ่งงานให้วัดพระต้องทำงาน
วัดไผ่ล้อมอยู่แบบ ให้วัดอาศัย
ครับ
ไม่ใช่ไปอาศัยวัดอยู่ เพราะนั้นคำว่าอยู่ให้วัดอาศัยมิใช่ไปอาศัยวัดอยู่นั้น
ยังไงครับอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ปณิธานเลยครับอยู่พระสงฆ์ที่มาบวชอยู่วัดไผ่ล้อมนั้นจะต้องดูแลวัดกันทุกรูปครับไม่ใช่ไม่ใช่ประเภทว่า
ครับ
มานั่งสวดมนต์เฉยๆ
ครับ
สวดมนต์มันทำอยู่แล้วครับ
ครับ
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้น กิจของสงฆ์มีการทำวัด ก็คือการสวดมนต์
ครับ
กวาดปัดกวาดเช็ดถูนี่ก็คือโครงการปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนอยู่ให้วัดอาศัย
ครับนี่
ถ้าเราไปอาศัยว่าอยู่มันก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองหรอกครับ
คือพระที่นี่นะครับ ต้องต้องทำแบ่งโซนกันทำความสะอาด
แบ่งกันทุกรูปครับ
ครับ
ทิ้งขยะตอนเย็นเนี่ยมาดูนะครับ มีเวรมีพระที่คอยทิ้งขยะก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ขี่แล้วก็ภายในบริเวณวัดเราเก็บขยะเองครับ
อ่ะ ที่ เก็บขยะในถังเพื่อจะไปรวบรวม
ใช่ครับ นี่ทำกันจริงครับแล้วก็พระทำกันเองหมดทุกองค์
ทำมันตั้งแต่หลวงพี่เป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับ
ประมาณนั้นครับใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือพระที่นี่ถ้าสวดไม่ได้ ยังไงครับอ่าต้องต้อง
ต้องสวดให้ได้ฮะ
อ่ะ
โดยโดยเฉพาะบทสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรซึ่งเป็นบทที่สำคัญ ในพระพุทธศาสนาเราบทสวดธรรมจักรญาติโยมก็รู้ว่าถ้า
ครับ
ไม่ สวดในการสวดด้วยกันอยู่ตลอดเวลาก็จะ ล่ม แต่วัดไผ่ล้อมสวดเป็นของง่ายๆมากครับสำหรับวัดไผ่ล้อมทุกรูปด้วยมีปณิธานอย่างเดียวคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านละสังขารในวัน
ครับ
วิสาขบูชา
ครับ
ซึ่งเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานในวันเดียวกัน แล้วก็เป็นบทธรรมจักรคือเป็นบทที่พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ให้รู้อย่างถึงทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค
ครับ
ต่างๆนานานี้เกิดจะเป็นหลักธรรมทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นนี่คือบทมนต์มนต์ที่สำคัญที่สุดของวัดไผ่ล้อมก็คือบทสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรนั่นเอง
วันปกติเราก็สวดนะครับเราไม่ได้สวดเฉพาะวัน
สวดทุกเช้าครับ ไม่ใช่ทุกสวดทุกเช้าทุกวันตรงหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน
ครับ
นั่นเองหลวงพ่อพูนอยู่ไหนก็ไปสวดถวายท่าน
พระรูปไหนถ้ามาอยู่วังนี้ไม่ไม่ทำวัดไม่ทำงาน
ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้
ไม่ทำงานตอนตีห้าแปดโมงเช้าต้องซ่อม
<laughs> ยังไงครับ
อ้าวก็ซ่อมหมายความว่าคุณไม่ได้ลงตอนตอนเช้าแปดโมงเช้าก็ต้องลงมาซ่อม
ต้องอ่ามีมีสองช่วง
ครับ
มีสองช่วงว่า
นะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทุกรูปจะเข้าใจแล้วก็รู้ฮะ
อ่ะ ครั้งหนึ่งผมได้ยินว่าพระสงฆ์ที่มาบวชมาจากร้อยพ่อพันแม่
โอ้โห
มาจากปัญหาต่างๆหลวงพี่ต้องปกครองยังไงครับ
รับหมดครับก็เนี่ยครับขยันซื่อสัตย์อดทน
ครับ
แล้วก็รู้บุญคุณคน
ครับ
แล้วทุกคนผ่านคุกผ่านตารางผ่านชั่วผ่านเลวแต่มาอยู่วัดไผ่ล้อม ทุกรูปดีหมดทำหน้าที่หมดไปดูได้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ฟังคำพูดแต่ไปดูเอาฮะ
ครับมีอยู่เคสหนึ่งที่หลวงพี่เคยเล่าให้ฟังว่า โยมขนาดพ่อแม่ยังไม่เอาแล้วมาฝากหลวงพี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อน
ฮะมีครับคือ พวกนั้นนี่ล่าสุดเลยครับก็คือการเล่นการพนัน
ครับ ครับ
เล่นการพนันจนหมดเอาขโมยของพ่อของแม่ไป เล่นการพนันหมด
ครับ
พนันออนไลน์นะครับ
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยมาขอบวชพอบวชปุ๊บเนี่ย ก็แสบสุดๆนะ
หวั่นใจไหมครับว่าของในวัดจะหาย
ไม่หายครับไอ้เรื่องของหายไม่หายแน่นอนแต่ไอ้การที่จะครอบคลุมเขา
ครับ ครับ
คนนี่เล่นการพนันนี่พูดง่ายๆนะครับแก้ไขยากที่สุดนะ
ครับ
ยากกว่ายาเสพติดนะ
ครับ
ยาเสพติดเนี่ยพอไม่มียาเสพติดเล่นก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้คนเล่นการพนันน่ะขอมีโทรศัพท์มันหยอดเงินห้าสิบบาทร้อยบาทมันก็เล่น
อ่า
ห้าสิบบาทร้อยบาทมันก็เล่นแล้วครับ
ครับอ่ะพอมาบวชเป็นพระแล้วยังเล่นอยู่
บอกแก้ยากครับ
อ่า
แต่ก็จับจนได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สุดท้ายเนี่ย สอนไม่ได้แล้วก็ตัวใครตัวมันแล้ว
มีมีมาบวชแล้วสอนไม่ได้
สอนก็คือทุกอย่างรู้รู้หมดแต่ว่า คือ มันเข้าเส้นเลือดนะ
มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้ว
ประมาณนั้นนะ
ครับ แต่
บอกแล้ว
ครับ
แต่พอมีมีเงินปุ๊บเนี่ยก็จะ ไปเล่น เล่นในออนไลน์นะครับเล่นในโทรศัพท์นี่แหละ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งหนีตำรวจแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
อยู่ตรงไหนอยู่อยู่ในวัดยังเล่นได้
ไม่ต้องอยู่ในบ่อนครับ อยู่ตรงไหนก็เล่นได้หมดแล้วขอมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันอันตรายมากครับ
ครับ
อันตรายมากหมดตัวง่ายมากครับ
อ่า ฝากข้อคิดให้กับคนเคยโจมตีวัดไผ่ล้อมนิดนึงครับว่าตอนที่โจมตีโจมตีกันไปตอนที่ไม่ทำเสร็จแล้วทำไมไม่ ไม่ชมเชยสักนิดนึง
ไม่ ไม่ไม่ต้องอะไรมากครับ
ครับ
หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัวครับคนเราทำตัวดี มันก็ดีอยู่วันยังค่ำครับ
ครับ
ทำตัวชั่วสุดท้าย ก็ต้องรู้ว่าคนไหนชั่วอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้น เราอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิ อยู่ในปัญญา ทำหน้าที่ทำความดีทำไปเถิดความดีไม่ต้องรออะไรครับสิ่งที่รับกลับมาก็คือความสุขใจที่ได้ทำความดีนั่นเองเพราะนั้นอยากจะฝากให้แก่ญาติโยมไว้เป็นเครื่องเตือนสติ สิ่งใดแล้วแต่ท่านทำความดีรับรองได้ว่าความดีนั้นจะปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราไม่ช้าก็เร็วจะได้รับอานิสงส์แห่งการสร้างความดีอย่างแน่นอนนะครับขอเจริญพรครับ
กราบนมัสการครับผม